เราจะมากระโจนโลดแล่นสู่ map ยิงปืนที่ต้องใช้ความแม่นความคล่องแคล่วรวดเร็วและทักษะการเอาตัวรอด มาดูกันว่ามันจะสนุกมันฮาแค่ไหน
และในคลิปนี้อ่ะ
หมามันเก่งอะมันยิงปืนกันเก่งไอ้พวกเนี้ยสู้ไงอะ
เฮ้ย
บอสเสียงเกินแป๊บนึงนะ
แตกหนึ่ง
อุ้ยตายเลย
เฮ้ยไอ้เหี้ยนั่น snipe เหรอ หลบหลบหลบ ไม่มีพลังอ่ะกูใช้พลัง
เฮ้ย
โอ๊ตโอ๊ตกดกดกด X กดกด X Q X Q
สนายเฮียอะไรมันโลกเดี๋ยวมันก็ยิงไม่โดนแล้วไอ้เฮียกาดมันก็มันก็ยิงไม่โดนหรอก
กูพลังลมกดกูพลังลมกดวิ่งเข้ามาชาร์จ
เอ้ย
กูอัพดันขึ้นมาปัง นี่ไงกูเจ็ตจัด
โอ้ ยไอ้กิเลโคตร
เอ้ย
เห็นไหม
ยากเลยสไน
ไอบอลไอบอลยัดเข้ามาปะ เฮ้ย
อุ้ย
ตัวนี้โง่
แตกหนึ่ง
อีเหเหี้ยกาย
เอ้า
สวยสวยมันเอาพวกเราไม่
เอ้ย
ไอ้
โชค
ลงว่ะไอ้
เหี้ย
ดีจังวะไอ้โอ๊ต
เหี้ย มันเล่นเกมปืนเป็นปะวะ
ไอ้เหี้ยพวกไม่ง
แย่แล้วว่าแย่แล้วว่า
กากอ่ะ
ทำไมอ่ะ
มันมามายิงแตกโอ้
ไอ้
โอ้
โห
นี่โง่ไอ้เหี้ย
โห
เข้ามาไม่ดูอ่ะเข้ามาไม่
ควายด้วย
เหี้ย
ดูอ่ะวิ่งวิ่ง
ทำไมมันตายไวยังวะ
เจ้าหนูลมกด
มันเยอะเกินไงกูไม่รู้ว่าดินไหนเป็นดินไหน
เจ้าหนู เฮ้ยเพื่อนกูตาย แตกโอ้
โอ้
อุ้ยบอกว่าแม่งโหดเลยวะ
โหเหี้ยอย่างคม
เหี้ยมันคมจังวะน้อง
ไอ้เหี้ย
เชี่ยอย่างตึง ตัวไม่อย่างนุ่มมาเกม เฮ้ยอ้าวโหเรียบร้อยไอ้เหี้ย
Standing.
อ้าว
แตก
เฮ้ย
เอื้อ
ไม่ตาย
เอ้าเฮ้ยมาวะมาวะ
ไม่ตาย
come back come back come back อยู่ไหนวะ
เฮ้ยโอ้ย กูหิวกูหิว
Last player standing.
ชิบหายมึงตายแล้วเหรอ
กูเริ่มเรียนเหรอ
บอลแล้วป้าบอล
วิชาตัวเบา แตก
อุ้ยอุ้ยครึ่งหลอดโอ๊ตครึ่งหลอดลบกล้องกล้อง
เฮ้ยเฮ้ย มาโผล่เหี้ยตรงนี้วะ
โอ้ยยิงมันโอ๊ตยิงมันยิงมัน
โอ้ย
โดนปืนพกกูยิง
เออ
โอ้ย
ตาย
เชี่ยเอ้ย เฮ้ยเชี่ยโอ้โห
กูเท่ไงวะกระสุนมันแรงไหม
อุ้ย
เจ็บ คิวก่อน เฮ้ย
ไปอยู่ไม่ทันเลย
ปุ๊บ
เฮ้ยเราว่าไง
เฮ้ยมันแม่งเป้านิ่งอะกลางกลางกลาง
แตก เฮ้ยมีดเปล่ามีดเปล่า
ปืนล้านหนึ่ง
มีดเปล่า
มีมีดเดี๋ยวมึงเกรียน
มีดพ่อมึงอะ
ไม่เกียน
Last player standing.
เรียบร้อยไอ้เหี้ยได้เป็น last player เร็วจัง
อุ้ย อุ้ยเกลียดวิ่งอ่ะไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยเกมเริ่มมาปุ๊บ
ยืนมอง sniper แม่งเลย
last player เหี้ยเลย
ขี้เกียจวิ่งดีกว่า
เฮ้ย ระวังอุ้ยโดนโดนโดน
วิเฮีย
เฮ้ย
อยู่ก่อนนะ
ไอ้เหี้ยอะไรวะ
เฮ้ย Reaper เมื่อกี้ Reaper
วะ
Last player standing.
เฮ้ย
โดนกูจิ้ม
โอ้กูฟันมันโอ้กูฟันมันอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งกูฟันมัน
ไอ้เหี้ยแม่งแม่งสไลด์สไลด์บนมีดแทงเลย
กูฟันมันกูฟันมันเออ
อ้าวมึงแคมมี่กันเหรอ
เออเออ
ไป
อุ้ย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 
เอาใช้ปืนนี่เหี้ยกาก
อุ้ย เอ้ย
อ๋อ
สัจจะไม่มีในหมู่โจร
โอ้ไม่ไหวว่ะเหี้ย
พูดอะไรพูดอะไร
เอาละครับสวัสดีเดี๋ยวไม่ต้องไหนให้มันนะครับ
เอาไงวะทำมามองหน้าดิ
เหี้ยเหมือนเหมือนมึงเป็น
มีแผนว่าอะไร เอาไงเลยวะ
เฮ้ยเฮ้ยมันยิงแรง
เฮ้ยแตก
อุ้ยอุ้ย
จังอ่ะ
โอ้ย
เอาแตกแตก
อุ้ยมึงตู้โด่งจะซุ่มทำไมวะ เฮียนักสู้เขาเผชิญหน้ากันเว้ยยืนยิงหนึ่งหนึ่ง
โอ้ยเจ็บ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 โอ้เจ็บเจ็บ
โอ้
เดี๋ยววะ เฮ้ยมันล็อกเข้ามาแล้ว
สามสองหนึ่ง
อ่ะอันนี้คือระเบิดเหรอหรือฮิว
อุ้ยแม่งเล็งรอกู
แตก
ตายตายตาย
อันนี้คือระเบิดหรือฮิววะ ไอบอลกูกล้ากูยิงไม่โดน
ระวังมันอยู่ไหนวะ
อยู่ไหนวะ
อยู่ไหน
Last player
อุ้ย
เฮ้ยอะไรวะ
เหี้ยแตกกว่าน้องอยู่บนหลังคาพก
สวย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยตึง
สวยไกลสวย
เย
ตึง้
ย
ไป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 เราไปเราไปเลย
<laughs> ถล่มแม่งเลยสัตว์
เราพร้อมที่จะลุยกันมานานนะเพื่อนเลย
เฮ้ยมันถล่มมันถล่มเรา
ถล่มเราเว้ยเฮ้ย
ยังไงโย่
sniper sniper เฮ้ยเฮียอะไรวะมึงทำอะไรอ่ะ
แล้วยิงมันดิ
One enemy remaining.
สวยสวย
เฮ้ยมันอยู่โน่นมันอยู่โน่น
ไอ้อยู่นู่นอยู่อยู่กัน
มึงยังไม่ตายเหรอมึงวิ่งหนีไปเหรอวะ
มันอยู่บ้านเรามันอยู่บ้านเรา
อยู่ตรงไหนอ่ะ
อุ้ยมัน <laughs> มึงเล่นอะไรวะเนี่ย มึงมันยังไง
ไปไหนไปไหนโอ้ยเฮ้ย วิ่งวิ่งยัดวิ่งยัดยิงตูดยิงตูด
แต่มึงมันอยู่คนเดียวเลย
เฮ้ยสวัสดีพี่
อุ้ย jump scare jump scare jump scare
เฮ้ย
โอ้ยวิ่งเลยเว้ย
เอ้ย
เอายังเปลี่ยนไม่เสร็จ
แล้วมึงดูโปรไฟล์แม่งดิที่หน้ามันอย่างบึ้งอะ
สัส <laughs>
เฮ้ยเฮียอะไรอะไรกูตายกลางอากาศ
Last player standing.
แล้วจังวันนี้โอ๊ตยิงมากูไม่ยิงตูดมึงระวัง
เรื่องมันน้อยมากเรื่องมันน้อยมากเรื่องมันน้อยมาก
โอ้ยโอ้ยเฮียอะไรอะ
ไอ้เหี้ยแม่งทำไมมัน cancel animation ไม่ได้วะ
แล้วจังวันนี้มันอยู่หลังบ้านกันเฮ้ยเสียงหลง
กัน
เฮ้ยเสียงเหินแล้วเสียงเป็นไร
Last player standing.
ไกยิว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 
เอามันยังมีอีกเหรอ
ยิวยิวยิว
ฆ่ามันฆ่ามันฆ่ามันไอ้พวก
ยิงมันยิงมันยิงมัน
มันหัวมันหัว
ป้าม
เอ้ยไก
มันลอยอะดี
สวยสวย
Let's go let's go มามุมมุมเดิมเหรอ
เอาติดไอ้บอลกูติด
เฮ้ยโหเจ็บ เฮ้ยสวัสดีพี่ แตก
One enemy remaining.
อุ้ย
โอ้ย
ไก่ยิงมันไก่มันจะตายแล้ว ไก่ฮิวฮิวฮิวกด
เฮ้ย
X ฮิว
ตามตูดแม่งตามตามรอบตูดเราเราเฮ้ย
มึงทำอะไรมึงมึงเจอแฟดกัน เฮ้ยมันจะพันมึง
นี่
กูล็อบบี้นะ
สวย
กด rematch ได้ปะเอากดระเบ้เหรอ
เออเออเอออะไรวะ เออ อุ้ย
เออล็อบบี้ดีกว่า เอาละครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน
เฮียมึงใส่ใส่เพลงเหมือนเพลง
เฮ้ย
กันอีกครั้งนะฮะ
วาโลวะตอนยิงได้แบบ
มึงซื้อมึงซื้อปืนมึงเหรอเป็นอย่างนี้จริงเหรอ
เฮ้ยรอมาดิ
เฮ้ย
โอ๊ตโอ๊ตอยู่โอ๊ตด้านซ้ายโอ๊ตด้านซ้าย
reload ในการขยำกระดาษทิ้งเว้ย
Last player standing.
อุ้ยมันโดนลุ ม
One enemy remaining.
อุ้ยเฮียมันมันไม่กันตลอดเหรอ
โฟกเอาให้ได้โฟกเอาให้ได้หลังมึงหลังมึงหลังมึง
กายยิงไม่ตายเว้ย
Clutch.
สวย
เออ
อุ้ยแหวเว้ย
พิกัดสามแปดห้า
My of me thinking every time I drinking
โยมาซิงเอซอง
ติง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 
sing a sing a song
เฮ้ยมันทำอะไรกันอ่ะเดี๋ยวเป็น ชาร์จกูละมันชาร์จกูละมันชาร์จกูละ
ปรึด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 
เออหลังแตก เฮ้ยมีคนโลมีคนโล
One enemy remaining.
มีคนโลมีคนโล
เฮ้ยแม่งยิงยากว่ะเห็นไหม
เฮ้ย
Last player standing.
เชี่ยตกใจเลยสัตว์ พุ่งเหล่ามา อยู่ไหนวะ อ๋อเฮ้ย มันไม่อยู่แถวนี้เหรอไอบอล
ฆ่ามันสิ กาย
Last player standing.
กูคนเดียวไอ้โยไป ไหนวะโอ้ยมัน
One enemy remaining.
เชี่ยสวยแล้ว
ยิงกูอีกอะ
อุ้ยไอ้ลูกตุ๊ดมันแอบยิง
ไอ้นี่ตัวเก่งนะตัวเนี้ย
ซ้ายซ้ายยิงมันยิงมันเจอเจอ เอ้ยเหี้ยฮิวฮิวยิงยิงมัน
มันโกงอะมันมีโล่อะมันมีถุงยางเห็นปะน่ะ
เฮียมันสู้ไม่ไหว
มันอยู่ไหนบอลข้างบนน่ะ
อุ้ยแม่ไอ้เหี้ยอะไรปลาอะไรกูเนี่ย
ออกจากบ้านไม่ได้
One enemy
โอ้ย
ตายครับ
remaining.
เกือบ
อย่ามาดิ เฮ้ยหมาในหมาใน
อ่ามึงคิดเดียวมึงคิดเดียวมันเหรอ
มาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดิ
เอ้ย
เอ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้
ลอนลงมายิง
ย
เฮียปืนสามหมื่นกูแม่ง
โอ้โหดูดิ
เอาดูที่อะไร
กู reload เลย
มันโง่อย่างวะ
มันไปไปขวาแล้วโฟก
อุ้ยกูลอยมา ยิงกูไม่โดนยิงกูไม่โดน เฮียเจ็บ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 
One enemy. Last player standing.
ตาย
ติดที่อะไรอ่ะ
เฮ้ยสายฟ้าแอม
โดนช็อตโดน stun นะ
เฮ้ย
ยูไมโซดาปั๊บ
รอไหมมิอุ้ยโลโล ระวังระวังเฮ้ย ร้อยตูดแตก
อุ้ย skill มันเป็นเสียงไอโซ่ได้ด้วยว่ะไอ้เหี้ย
เออเกมแนวยิงปืนอะ
ไอ้เหี้ยไปไอ้ที่สไลด์มันสไลด์มันนำเอฟเฟกต์ไปไกลเลย
One enemy remaining.
แตก
แตก
เฮ้ยเฮียนี่อะไรเนี่ยผีวิญญาณอะไรวะเนี่ย
ผีวิญญาณอะไรวะเนี่ย
Last player
อุ้ย
สวยกาย
standing.
โดนเหี้ยกายยิง
เชี่ยแล้วไง
ข้างบนหัวบนหัวไอ้โฟบนหัว
ไอ้เหี้ยมันอยู่นี่ ทำอะไรมันทำอะไรอ่ะ
ยังไม่มีโล่อย่างโกงไอ้เหี้ยโอ๊ตไอ้สัตว์
เฮ้ยกายกาย กาย
One enemy remaining.
เฮ้ยกูแพ้มันดิอย่างเงี้ย
โฟก ยิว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 
กายโอ้โหกาย
เฮ้ยไก่พ่อมึงดิ
<laughs>
<laughs>
มันโทษทุกคนอะ
ไอ้กายกูเชื่อมึงไอ้กายกูเชื่อว่ามึงชนะได้ไป
สายสายแต่บนลิมยิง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 
ไอ้ที่มึงโทษทุกคนยกเว้นตัวเองเหรอ
เฮ้ยกายหลัง กายหลัง
เอ้ยลองหนเป็นผีเลยสัตว์
กูแดนกูลอยไกลเหรอ โอ้
แล้วเจอ
เฮ้ย เฮ้ย
เจอสวย
โมเม
แตก
ไอ้กู โอ้ย
One enemy remaining.
ยิงไม่โดนอ่ะอ่อนปะ พลังไฟ
ชุบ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 ไงวะ
โอ้ไฟต้องปาใกล้ๆเลยนะ
ชุบไม่ได้หรอเกมอ่ะ
ชุบไม่ได้ครับ
อ๋ออะไร
นั่นน่ะ
อ๋อมัน
Last player standing.
อ๋อมันรั่วอะไรอ่ะมันรั่วอะไรไอ้ตัวนั้นอ่ะ
กูโดนอะไรวะ
โอ้ยไอ้เหี้ยโดนหมายิงแก
เพื่อนกูเอาให้ไง เอาเดี๋ยวเอาเดี๋ยว
Last player standing.
อ๋อยืน อยู่ไอ้ที่นี่ไม่มี
One enemy remaining.
อืมโดนไปหนึ่งนัดนะมึงอ่ะ
มารยาท
เชี่ยมันก็ตึงนะ
มันไม่มีมารยาทเลยอะคนขอ เอ เอฟ เค กันอยู่
ก็หนึ่งหนึ่งกันไงก็หนึ่งหนึ่งกันไง
อยู่บ้านเหรอ
เอ้ย เอ้ย
มึงโดนมันด้วยมันพวกเลือนวาโลนะตัวเนี้ย
เอ้ย
เฮ้ยเรียกว่าโลปล่อยพลัง
โอ้
ตาย
โอ้ยเหี้ยอะไรอ่ะอย่างมึน
คืออะไรอ่ะ
<laughs> ตัวแม่งลอยเลยแต่
เออตัวกูลอยเลย
เออ
มันเล่นได้แป๊บเดียวยังไม่เล่น นาน
What the hell?
ปืนเชี่ยอย่างล้ำเลยสัตว์
One enemy
โอ้ย
เอาเฮ้ยอะไรวะ
remaining.
ปืนเหี้ยอะไรอ่ะ
ปืนปืนโหดเหรอวะกาย
ไอ้กายมึงซื้อปืนนี้อะไรมาเฟนซี่ในวาโล
เออ
มันยิงกูแป๊บเดียวกูตายเลยเหี้ย
มันอยู่ไหนกายมึงยิงกูจากตรงไหนเอานุ่น
เอ้ย
อุ้ยไอ้กายปืนอะไรอ่ะ
ปืนเหี้ยอะไรเนี่ยไอ้สัส
เชี่ยปืนโหด
โคตรเลื้อนเลยมึงเติมเหรอไอ้กายเติมไอ้สัตว์
ไอ้กายเติมไอ้เหี้ยเด็ก
เฮ้ย
ไอ้เหี้ย
เหี้ย
พลังเติมเหรอ
กูรอฝากในดีแม่งเติมแม่งเลย
เย็นแม่แม่งเติมไอ้เหี้ย
กูก็ว่าแม่งซื้อปืนสามแสนได้ไงวะ
ไอ้เหี้ย กี่บัก
ไอ้
เติมหา
วะ
เหี้ยกายโคตรเลื้อนเลย
แม่มึงไอ้เหี้ย
One enemy remaining.
อุ้ย
อุ้ยเหี้ยโดนเหี้ยไฟเหี้ยนี่แม่งภาพแม่งเบิร์ดอะ
เออไฟแม่งโหดว่ะ
ยิง โอ้
โอ้โหเหี้ยปืนเหี้ยไกลยิงยิงกูจะตายแล้วอะเลื้อนน่ะไอ้เหี้ย
เชี่ยฝรั่งอย่างโหด
เติมอ่ะ
ปืนแม่งขี้หี่ว่ะไอ้สัส
เฮ้ยเนี่ยกูยิงโดนแล้วเนี่ยมึงดีใจกูดิ
เฮ้ยไอ้บอลเรา
เฮ้ยโหดเลยอ่ะ
อู้
โอ้โหตัวลอยฟรีเฮ้ยเอาไม่ตายวะ
ฮึบ
อุ้ย
เหี้ยเกือบ
ต้องไปบัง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 อุ้ยเจ็บเจ็บ ปล่อยลอยไป
One enemy.
โอ้ยไอ้เหี้ย
รอแม่งดิแล้วลอยอย่างไกลอ่ะ
กูโดนลูดอ่ะกูโดนยี่ไก่ลูด
ไปไหนวะ ยิงตูด
โอ้ย เละกายไอ้วันเราเละเลย
ไอ้เหี้ยเรามันมันมัน
ห้าศูนย์ในสัตว์
ไอ้กายอย่างเกรียนเลย
rematch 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 อันนี้กด rematch กด rematch กด
กูรีแมทกูรีแมท
rematch เลย กด rematch เลย
ไอ้ยังโหดอ่ะ